โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีก็อยู่กันในเกมที่เราเรียกว่าหรือว่าเกมฮอนกันอย่างเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า my favourite avatar นะผมซึ่งวันนี้ผมมาในร่าง avatar ที่เรียกได้ว่ามาใหม่ล่าสุดใน patch 3.8.4 นี้เลยนั่นเองก็คือฮีโร่ทารอตกับ avatar ฮันเตอร์ทารอตนั่นเองครับผมซึ่งสำหรับ avatar ฮันเตอร์ทารอตนะครับเป็นอีกหนึ่ง เซต Hunter ที่เป็นเซตที่ 2 คือมันเคยมีเซตแรกมาแล้วเป็น Hunter Gunblade ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็น Hunter กับ Rift 2ฝ่าย แต่ว่า เขานำทารอตออกมาก่อนสำหรับ avatar นี้เป็น Gold Edition นะครับ ก็หาได้จาก ปิงโกะกล่องเพชรนั่นเอง ซึ่งผมก็ใช้ไป 1,000 โกคอยถ้วน เพื่อที่จะได้มาแล้วก็ได้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราใช้โกไปก็ แทบว่าลุ้นแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูนะก็เปิดกันขำๆของผมเองนั่นแหละก็ตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมมองว่ามันสวยมากนะเอาจริงๆนะดูดิ มันมีอะไรระยงระยางด้วยเป็นแสงไฟหลอดนีออนเนาะแล้วก็มีอะไรอะอามาดิโลเหรอ ตัวนิ่มเหรอ <laughs> ใช่ไหมเอาตัวนี้มายิงเหรอบ้าไปแล้วก็มาดูกันแล้วกันนะครับว่า skill มันจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเอฟเฟกของทารอต ฮันเตอร์ทารอตตัวนี้นะครับโอเค let's go ครับสองเลยกดเลนอย่างโหดโอ๊ยเจอด็อกเตอร์ ว่าผมเอาอยู่นี่ไงอ๋อแล้วเป็นดวงตานะ ยิงแล้วมีดวงตาออกมาครับผมเห็นปะ เจ็บมันนั่นนะเอาแต่ผมก็เจ็บเหมือนกันว่าชิบหาย ไม่ใช่ว่าเราตอดเขาได้ฝ่ายเดียวนะคีปมันก็ตีเราเหมือนกันในระหว่างที่เราตีเขา ด็อกเตอร์ออกของงี้เลยเหรอวะ stat แบบจัดหนักจัดเต็มมาก แค่ ไม่ได้วะถ้าผม skill สองในคลิปมันเฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ ผมนับหนึ่งว่ะบ้าเฮ้ยจะมีใครมา gank เราหรือเปล่าเบเฮมอสข้างหลังคือตัวอะไรอ่ะ ชิบหายแล้วไงมันมีคนมา gank ผมอ่ะทำไงดีอ่ะตายแน่เลยวะ ผมมันมีคนมา gank ผมอ่ะเอ้ยแต่ถ้ามันโอ้โห บ้าเอ้ยมันมีคนมา gank ผมผมก็ว่าทำไมด็อกเตอร์มันซ่าๆแล้วผมก็หลวมตัวไปถ้าผม up หนึ่งผมฆ่าได้แล้วอ่ะ พลาดไปเองแหละ จริงๆตะกี้ผมกะว่าจะตอดยิงฟรีไง มันสายเอ้ยโอ้โหแล้ว cooldown skill หนึ่งอีกชิบหาย ยิงป้อมได้ไหม ไม่ทันแล้วล่ะ ผมน่าจับหนึ่งว่ะเป็นอะไรที่ผิดพลาดมากมันเกินคาดจริงๆอ่ะ ใครจะไปรู้มันจะ gank แต่เวลหนึ่งวะ หลังเข้าระวัง โดนแล้วล่ะผมว่าข้างหลังเข้าโดนปิดทางตัวเอง ไม่น่ารอดหรือเปล่าเอ๊ะอาจจะรอดก็ได้แต่ผมว่าไม่น่ารอดละ bye bye ลาก่อน ตอนนี้ผมบอกเขาไปแล้วแท้ว่าหลังเข้าแต่เขาก็ยังดันทุลังไปอยู่ดี ใจเย็น น่าจะได้อยู่มั้ง ใจเย็นไว้อ่ะอาจจะฆ่าได้ทั้งคู่เลย ผมว่านะเอ้ยผม skill 1ด็อก skill 2ด็อกเตอร์แล้วผมไปเอ้ยชิบหายเอาไงผมตีผิดตัว บ้าเอ้ยทันอยู่มั้งถ้าไม่ได้ rune เทพๆอย่างรีเจนหรือเฮด อะไรพวกนี้แล้วก็นะ แล้วมีขวดแล้วไง โอ้โห เอ้ยโอเคได้อยู่ตรงข้างหน้าผมต้องเดินออกหลังแล้วข้างหน้ามีคาลามิตี้มามีรองเท้ายังไม่มีรองเท้า อาจจะรอดก็ได้เพราะผมก็วิ่งเร็วนะแต่มันวิ่งเท่าไหร่มันวิ่ง295ผมวิ่ง2โอ้ยตัดคาลามิตี้รองเท้าปะวะ ดูก่อนมันมี mana วะหันไปตีก็ไม่ได้ด้วยใจเย็นนะโอ้โหตายเลยเหรอวะ mana มันใช้น้อยขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหแต่ยา mana มันเยอะแฮะ เป๋ง ไม่ดีเลยตะกี้ผมพลาดไปผมควรจะใส่ skill 2กับด็อกเตอร์ ตายอีกแล้วบ้าเอ้ย โอ้แล้วทีมเราก็เอาเหมือนกันเว้ยเดิน3ไม่รอดแล้วล่ะปิดทางเรียบร้อยโซติสลาก่อน ประกวาดได้ด้วยครับ แล้วแต่มันเห็นแน่เลยวะพลาดละ เอ้ยโอเคใจเย็น ตีคลิปไว้ให้มันทิ้งไปหาด็อกเตอร์ เจ็บเหมือนกันนะนั่นน่ะด็อกเตอร์ แต่ตะกี้เบเฮมอสก็มาเดิน gank นะแต่ ยังพลาดไป ได้อยู่ใจเย็น ทารอดมันโหดนะเว้ยโหแล้วผมดูเกมนี้ฮีโร่ stun เขาแม่งเยอะชิบเป่งเลยว่ะ โอ้โหแล้วมีโคนอสด้วยผมต้องทำให้เลือดตัวเองเยอะๆไว้ก่อนนะจะได้ไม่โดนดับครอบแล้วตีทีเดียวตายใน combo เดียวอะไรเงี้ยด็อกเตอร์เฮสว่ะเอ้ยไปทันไหมเนี่ยมันโดนปิดทางอยู่ ยังไงเบยจริง คือโป๊ยไก่ มันเห็นผมก่อนแล้วล่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวพูว่าไงเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยใจเย็นไว้
กี่วิหมด 3.5 วิหมดแล้วเอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยว เอาได้เนี่ยรีบมา โอเค โอ้สวยงามไม่น่ารอดละ bye bye ลาก่อน ลาก่อนลาก่อน bye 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 เรียบร้อยสวยงามเอ้ยมีคนชาร์จมา6แล้วเหรอวะ มัน6ไวอย่างงี้วะเนี่ยบ้าเอ้ย skill 2ไม่ทัน3ไม่ทัน ยังไงอ่ะเพื่อนเรามาโอ้โหมันมีโอ้โหไม่โดนเลยว่ะ ยังไงต่อดีอ่ะทำไงต่อดีมีรองเท้ายังมีรองเท้าแล้วผมไม่มี ยังมีลำบากอยู่วะเนี่ย อีกฝ่ายเดิน gank กันเรานาวอ่ะทีมเราก็เดิน gank นะแต่ เหมือนว่า จะบอกว่าไงดีอ่ะจังหวะเข้ามันไม่ค่อยโอเคถ้าละเดโวเลอร์เวล2เดโวเลอร์เวล2เองเหรอวะ ถ้าดึงมาได้ค่าได้ดึงมาได้ค่าได้แล้วเนี่ยมันยังไม่6เลย โคตรสวยเลยว่ะ อย่างเจ๋ง ผมไม่ต้องยิงตัวด็อกเตอร์เลย
ไม่ช่วยบนดีวะ
6แล้วโอ้โหพอดีด้วย6พอดี ผมตายแล้วว่ะโอ้โหบ้าเอ้ย
ดึงมาแล้วไม่ตี้
damage สู้ไม่ได้ว่ะ damage เบามากอะ ทารอดผมยังไม่6นะและอีกฝ่ายมันเดินถูกที่ถูกเวลาตลอดเลยอะเราก็ยิงอยู่นะ เรายิงมันตลอดนะ มันกดขวดขึ้นมาดิมันยิงไม่ตายอ่ะ ด็อกเตอร์มันมีขวดเนี่ยผมยิงไม่ตายอ่ะ ทำไงได้อ่ะ
โอ้เดี๋ยว
แต่ตอนนี้ผมมี ulti แล้วเว้ย น่าจะทำให้ยิงได้ แรงขึ้นหน่อยแล้วล่ะเอ้ยข้างบนเอาอยู่ เปล่าคุณออสกัดไม่มีกัดด้วยว่ะ ตายแล้วยังไงต่อดีอ่ะ ประเด็นคือตรงกลางมันแก๊งรัวๆแล้วด็อกเตอร์เวล6แล้วผมว่าเอายากแล้วว่ะ ไม่หวาดรูนดีกว่า เป๋ง เอ๊ะคุมไว้ให้หมดเลยตัวปลอม ด็อกเตอร์ไปบนละมั้งระวังตัวจริงตรงกลางเป็นตัวปลอม ระวังโดน ด็อกเตอร์หาย โดนแล้วล่ะผมว่า
โดนแล้วกู
ไม่น่ารอดหรือเปล่าโอ้โห combo ไปดิ คนนอนเข้าคารามิตี้ ในจังหวะนี้ฮุกมาได้หรือเปล่า
ไม่ต้องถึงมือด็อกเตอร์เลยกูตายละ
ข้างล่างโซติส1-1กับตึบปอยไก่จะอะไรไปโอ้ยเอาว่ะแล้วคนละตัวกันชิปเป่งไอ้ตัดน่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้หรือเปล่าตามไปจังหวะนี้ตามไปเรื่อยๆเลยเรามาซ้อนอยู่ น่าจะได้หรอมั้ง ได้แล้วหนึ่งตัวอย่างน้อยเอ้ยชิงไว้ได้ป่ะจับไม่ได้อีกสองตัวนี้ชิเป่งเอ้ยตัดมันไม่มีมานาโอเคเรียบร้อยสวย ตอนนี้มาเว้ยเรียกว่าเป็นความรู้ใหม่ว่า มันไม่สามารถชิ่งกับรถได้สำหรับ skill 3ของทารอตไม่สามารถตึงไว้กับรถได้ แน่นอนรองเท้ากดอยู่แล้วมันจะได้ ตีแรงๆแล้วก็วิ่งเร็วๆแต่จริงๆออก Steam Boots ก็ได้นะ ตรงกลางโดนว่ะใครวะสเกล ให้ดาวผมว่าน่าจะโดนคูณ2แล้วก็โดน combo เดียวแล้วก็ตาย เนียนๆไว้ก่อนดีกว่าเอ้ยตรงนี้โดนเอาว่ะโอ้โหไม่โดนเฉย
เดวูหยุดดึงเถอะเดวูกูอายเขา
ลูกโดนมีฮา ให้อยู่แล้วอะไรเดโวเลอร์จุดๆเฮ้ยน่าจะดีไนป้อมได้นะ
มี skill ไม่ใช้แล้วนี่เดี๋ยวเอาไว้ทำไมไอ้เหี้ยไม่โดนก็ช่างเลย
น่าจะดีนายได้หรอมั้งแค่ มาเป็น2น้ำดีกว่าเฮ้ยโดนมีคนโดนใครโดนอ่ะ อ๋อได้ปะโอ้ด็อกเตอร์ rune อะไรวะ ไม่มี rune ผมต้องห้ามเข้าก่อนคนแรกอะดิ โอ้โหไอ้สวยสวย โอเคตายหนึ่งตัวแล้วด็อกเตอร์ตาย2ตัว3ตัวผมว่าได้สเกลซูมอยู่หรือเปล่าใช่แล้วเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งเอาได้ปะเฮ้ยมันชาร์จระวัง ว่าน่าจะเอาอยู่วะล่ะไม่น่ารอดแล้วช็อตนี้เรียบร้อยลาก่อนนะพ่อหนุ่มเอาโดน กัดด้วยเรียบร้อยไม่น่ารอดเรียบร้อย บ้าหรือเปล่าฮะ แค่เอ้ยตังผมได้มาแล้วว่ะ ออกอะไรดีสองอย่างผมว่าเกมนี้ผมว่าผมควรจะออกดูโซนมาก่อนดิมันช่วยได้เยอะมากนะหนึ่งคือได้เลือดด้วย สองคือกันได้หลาย skill ด้วยแต่จริงๆถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายมันไม่มีตัวที่ skill แรงๆโหดๆอย่างเงี้ยผมว่าจะออกเป็น Wind Walk ซะก่อน แล้วไปเดินเกม gank เลยแต่เกมนี้มัน บอกตามตรงเลยว่ายากว่ะถ้าไม่ออกเป็นของเพิ่มเลือดนี่
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ผมจะตายแบบโง่ๆง่ายๆมากๆเอ้ยแล้วตรงกลางโดนแล้ว ตัวปลอมสินะ ได้ปะวะไม่มี mana ว่ะชิบหาย ก็พยายามตีอยู่นะตอนเนี้ย แต่เดโวมาแล้วอะ ยังไงต่อ ยังไงต่อดีน่าจะได้หนึ่งตัวเดโว hook มัน hook ไม่โดนชัวร์ผมว่าแล้วชิบหาย ด็อกเตอร์มาฆ่าผมต่อวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเดินเข้าไปดีกว่าด็อกเตอร์อยู่ในเนี้ยอยู่นี่แล้ว
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยได้อะเนี่ยได้เนี่ย skill สองไว้ก่อนจริงๆไม่ต้องก็ได้หรอ <laughs> เดโวมันกัดอย่างนั้นแล้วอะ ตะกี้เสียดาย Blacksmith ว่ะเอ้ยน่าโอ้โหไม่เสียดายแล้วผมได้ assist ป่ะไม่ได้เว้ย ก็ไม่เป็นไรเพื่อนเรา 1,000 ถือว่าเยอะอยู่ตอนนี้ เคยข้างบนเอาว่ะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้นอตน่ากลัวชิบเป๋ง ช่วง late game ถ้าผมโดนมันครอบแล้วตีตายก่อนแล้ว combo กับโซติชาร์จ combo กับคาราเมตี้นี่ผมกลับบ้านเก่าได้แบบสบายๆเลยนะเว้ย นี่นะว่ะผมว่าเขาอาจจะเข้าได้ว่ะ มันมี combo อ่ะ เอาบ้าป่ะ อย่าให้มันกระโดดได้อ่ะ skill สองของเพซเนอร์ช่วยได้ ไม่รู้ skill สองหรือสามลูกตุ้มอ่ะ stun แล้วลาก ทันป่ะเอ้ยทันด้วยโอ้โหโคตรเทพ มาว่ะโอ้โหผมโดนก่อนโอ้โหแล้วโดนตรงกลางเต็มๆดิครับจะเหลือขี้เอา skill สองไว้ก่อนได้ไหมอยากรอดจังเลยแต่ไม่น่ารอดแล้วแต่ผม skill สองดึงมันไว้เหมือนด็อกเตอร์จะพุ่งไม่ได้ถ้าพุ่งมันก็ติด stun แต่ยังไงต่อยังไงปืนโป้ยไก่มาอยู่ hook ไปอีกหนึ่งที่เรียบร้อยหนึ่งตัวตายยังไงด็อกเตอร์ข้างหลังไม่มี mana มี mana นี่หว่ามีไอคอนชิบหายเดวเลอร์มากัดแต่ว่าโดน stun ไว้ก่อนแล้วเดินเข้ามาทำไมต่ออีกรอบนึงไอใบจริงไอชิบหายเนี่ยไอใครวะปืนโป้ยไก่ ในขณะที่สเกลกำลังฟาร์มอยู่ แต่ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ จริงๆมันไม่น่าเดินกลับมาเลยนะ มันตายอยู่แล้วอะจริงๆถึงแม้ว่ามันจะเดินกลับมามันก็มีโอกาสเดินถอยไป กลับบ้านมันก็มีโอกาสตายเหมือนเดิมอยู่ดี เหมือนจะสวยแล้วแต่มันก็ไม่สวยเท่าไหร่ โอ้ผมตายแน่เลยวะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้ยโดน skill แรงชิบหาย อ้าวติด creep หรือเปล่าอย่างนี้ โอ้โหโอ้โหโดนชาร์จแต่ผมไม่โดนเนี่ย ยังไงต่อดีอ่ะมีคนตายแล้วหนึ่งคนชิบหายตายแล้วสองคนชัวร์โอ้โหแล้วติดคูณสองด้วยนะประเด็น แรงชิบหายโอ้ยติด creep โอ้ยติดอะไรไม่รู้เอ้ยมันออกไม่ได้แล้วมันติด skill สามไอ้นี่เราอด ulti ไปยังไงคารามิตี้เดินกลับมามันอตลอดแล้วอ่ะไม่อนี่หว่ามีคนนึงไม่อยู่ แล้วสเกล warp มาแล้วยังไงต่อโอ้โหแต่ท้ายไปหรือเปล่า อ๋อแล้วเอาตีด้วยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวจะสู้ได้หรือเปล่า สู้ไม่ได้หรอก ชิเป๋งฮีโร่เขาโหดว่ะ แล้วมันติดคูณ2ถ้าตะกี้ไม่ติดคูณ2ผมก็ไม่น่าตายนะแต่มันแรงมากจริงว่ะหรือผมควรจะต้องออกชูเกนเฮดดี ชิ้นต่อไปเลยแต่จริงๆถ้าเราเข้าหลังๆก็ได้นะแต่ตะกี้ ผมไปเดินเข้าหน้าเองนะ ยากบอกตามตรงว่ายากด้วยการที่ ทีมเรามันไม่ค่อยได้ออกันนะแล้ว ทีมเขาฮีโร่ดีมาก เข้าทำได้ดีมากเดินแกงกันตั้งแต่แรกอะ แล้วก็มันก็ต้องวัดที่ late game ไปละ ว่าใครจะทำดีกว่ากัน แต่เป็นทีมเราที่ทำดีกว่าก็ได้เฮ้ยนี่ไงมีคนโดนแล้ว โดนดัดอยู่เรียบร้อยไม่รอดเอ้ยแต่
เช็คไหม
มานามันหมดแล้ววะเนี่ย
โอ้โหด็อกเตอร์แม่งโหดที่หายเลย
นี่ไงตัวนี้ก่อนดิ เนี่ยฆ่ามันได้ปะ อ๋อแล้วฮุกติดกันเองชิบหายดีเฮ้ยเราฮุกไม่โดนว่ะ ข้างหลังเข้าเยอะ ฆ่าหลังดีกว่าด็อกเตอร์มันบวกไม่ได้แล้วว่ะ
เวลามึงออกมึงดูป้อมล่างป้อมไหนด้วย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ว่ามันลอยหรือเปล่า
เอาเดี๋ยวดิก็ปล่อยมันหลอยไปดิเรามาออสู้มันดีกว่าเฮ้ยผมมีนูแล้วเว้ยมันตันผมไม่ได้ ปล่อยมันหลอยไปดิเรามาออดีกว่า
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ยได้เนี่ยผมไม่น่าตายเอลเดอร์มันหมดแล้วด้วย แต่น่าจะรอดละผมไม่น่าฆ่าเขาได้อะ โอเค คิดหนักกว่าผมควรจะออกวินวอล์กมาเขาเรียกว่าอะไรดี ผมควรจะออกวินวอล์กมาเพื่อ ป้องกันตัวเองก่อนแล้วทำจังหวะ gank ได้ดีนั่นไม่น่ารอดอะไรอย่างเงี้ยอ้าวแล้วทำไม stun ตัวเองล่ะเพื่อน ยังไง stun ไปกัดหรือเปล่า ไม่ทำอะไรสักอย่างเดวเลอร์ โอเคน่าจะฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วยังไงต่อมีอีกตัวนึงสเกลไม่มี warp ครับผมอ๋อแล้วมีคนตายหนึ่งตัวไอคอนขึ้นกี่ชาร์จละ6ชาร์จจะได้ใบแล้วยังไงตายอีก2ตัวหรือเปล่าช็อตนี้ น่าจะไม่รอด2ตัวแล้วล่ะด็อกเตอร์กำลังเข้าไปอีกตัวหนึ่งกับเบเฮมอส ซึ่งถ้าผมเข้าไปผมก็ตายเพิ่ม แต่เกมนี้มันก็ลำบากจริงนะเพราะว่าเรามีตัวฟาร์มไงสเกล ฟาร์มดันรัวๆเราว่าเราควรจะฟาร์มนะไม่ต้องไป gank มันหรอก ไม่ดีเลย กับการที่เราไปไล่ออฆ่าเขาแบบนี้ โดยที่ทีมเราไม่พร้อมบวก5คนแต่ทีมเขาพร้อมบวก5คนเกือบทุกรอบเลย นี่ผมว่าจะเป็นวินวอล์กล่ะ แต่ถ้าเป็นสเกลมันต้องรอถึง late game ถึงจะพอไหวอยู่ เพราะช่วงต้นเกมสเกลมันทำอะไรใครไม่ค่อยได้หรอก รวมถึงผมด้วย
แม่งไม่ให้กูฟาร์มเลยเฮีย
แต่ skill ผมก็ยังพอไหวอยู่อ่ะยังพอเข้าปะทะได้อยู่ skill จับ skill เล็งตัวมันมีอยู่แต่ถ้าจะเก่งได้มันต้อง late game ไง มันตะดึงตะดึงอะไรวะนั่นอ่ะ เฮ้ยทำไมมันชอบขึ้นตะดึงตะดึงอะผมไม่เข้าใจมากมันขึ้นว่าอะไรเหมือน information jack มันมีปัญหาอะไรปะวะทั้งที่ผมก็ไม่ได้ไปขยับหูฟังไปขยับสายอะไรสักอย่างเลยนะ มันชอบขึ้นวะไม่ดีเลย มีวอร์ดปะวะเนี่ย ตายได้เนี่ยระวังตายนะมันเข้าเร็วนะ ตายอยู่แล้วอ่ะถ้ามันเข้าอ่ะ ถ้าด็อกเตอร์มันคิดว่าเข้ายังไงสเกลก็ตายอยู่แล้วอ่ะฟาร์มอย่างเงี้ย เลือดอยู่900ตาย 100% คามีดัตวินวอลก็ถือว่าไร้ค่า เรียบร้อยไม่น่าเอ้ยรอดฮะด็อกเตอร์เหมือนจะพุ่งมานาไม่พอได้อยู่ฮะแต่ข้างล่างน่าจะเยอะว่ะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแต่ด็อกเตอร์ไม่มี mana แล้วแต่มันก็เยอะอะ wind walk แล้วกัน ขายขวดทิ้งซื้อ warp วนเดวเลอร์ แต่ตัว key หลักของเราก็มีนะไม่ใช่มอสมี PK แล้วอะ ว่าอาจจะเอาอยู่ก็ได้เอาได้ปะด็อกเตอร์ไม่มี mana พิกแมนตีได้เลยเนี่ย สวยงามตายหนึ่งตัวชัวร์ๆ โหซูมไหมดิ เฮ้ยสวยโอ้ยตัดชิปหายแล้ว ผมมาชิปหายใจเย็นๆดีกว่า เฮ้ยได้หรือเปล่าโอ้โหโคนอสมาคอกตายหมดอย่างนี้เอ้ยไปจริงคุกฮะโอ้โหตัดผมก็ตายอยู่ดีอ่ะอาจจะได้ skill หนึ่งทีก่อนตายแล้วเพื่อนเราก็ตายตามเหมือนเดิมครับผมไม่ได้ออีกแล้วอ่ะเขามา5เรามา4เรียบร้อย
ป้อมไอ้แดงโดนกั้มแล้ว
เราก็เลยเล่นยากเข้าไปอีก ทั้งที่เล่นยากแล้วถึง5 ต่อ 5ก็สู้ยาก แต่นี่4 ต่อ 5ก็ยิ่งยากเข้าไปอีก
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เดวเริ่มให้มี warp ช็อตตะกี้ 100%
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
หรือว่าอาจจะมีก็ได้มั้งแต่เขาคิดว่าจะตีป้อมไม่แตกก่อนแต่เป็นความคิดที่ไม่ดีเลย เนี่ยแล้วออกของทั้งสองอย่างคือมันเป็น item ที่ เหมือนว่าออกแค่อันเดียวก็พอแล้วอะถ้าจะเลือกออกควรจะออกแค่ชิ้นเดียวอะก็คุ้มแล้ว เพราะว่าออกขวดมามันก็ได้ mana น่าจะพอแล้วออกไอ้นี่มาก็น่าจะได้ mana พอแล้วมันก็ไม่น่าจะใช้ mana เยอะอะไรขนาดนั้นก็ ช่างมันเถอะ แล้วมีคนตายอีกหรือเปล่าเรียบร้อย ผมว่าไม่ทันแน่เลยวะ จังหวะขึ้นบ้านน่าจะไหวอยู่มั้ง แต่โหถ้าโคนอสวิ่งมาเปิดก่อนได้นี่ก็เล่นยากวะ ก็ดวงอย่างเดียวแล้วกันว่ามาดูกันว่าผมจะคีรัวๆหรือเปล่าวะถ้าแบบคี10 ทีติดกันอะไรเงี้ยก็อาจจะไหวมั้ง เยอะไปวะคี10 ทีเนี่ย แต่เกมนี้ลำบากเขาเก่งเขาเล่นดีฮีโร่ด็อกเตอร์ฆ่าไป20 ตัวแล้วอะ จริงๆนะ เราเลยเล่นโคตรยากเลย ด็อกเตอร์ฆ่าเยอะเวลเยอะของเยอะ สู้ลำบาก สเกลได้ขวานกระจายไปแล้ว สเกลต้องออก BKB ละชิ้นต่อไปอ่ะ ถ้าไม่ออกเจ๊งแน่นอน เฮ้ยมีเอาว่ะ เอาว่ะโอ้โห เฮ้ยกัดเฮ้ยยิงได้เนี่ยเอาได้เนี่ยเฮ้ยถ้าด็อกเตอร์ตายสวยเดวได้ไป1,300คุกโดนด้วยโอ้โหช็อตนี้ top form ว่ะ top form ว่ะข้างหลังเข้าเต็มเลย
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เอาได้ปะข้างหลัง เอาชิบหายละ เอาผมโดน ulti แน่เลยวะเล่นดีกว่าถอยก่อนว่าแหละ ชิบหายเอ้ย โอ้ย เฮ้ยด็อกเตอร์ซื้อเกิดโอ้โหโคนอสมา เวนเอ้ย แล้วก็ได้อยู่อ่ะพอไหวอยู่วันนี้เราเก็บไป3แล้วก็แลกกับ3ตัวแต่เดวเลอร์ได้ไป1,300ก็น่าจะมีตังค์เยอะอยู่นะ อาจจะได้ PK แล้วก็ได้นะ ถ้าออกนะไม่ใช่ว่าไปออกพวก อะไรดีอ่ะ เดวเลอร์ออกวินวอล์กป่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โคนอสตัวหลักถ้าผมโดนเปิดก่อนผมตาย ชิ้นต่อไปผมต้องทำไงก็ได้ให้เลือดตัวเองเยอะขึ้นอ่ะ สองทางก็คือหนึ่งคือดาบสองสีฟอสเบิร์นแต่ผมว่า ผมออกดูดเลือดวิงโบดีกว่า ด้วยการยิงไกลและออกดูดเลือดใหญ่มาเพื่อเพิ่มเลือดแต่ต้องเป็นดูดเลือดเล็กก่อนอันดับแรก ได้อยู่หรอมั้ง เดี๋ยวเริ่ม PK เบดเมลไม่คุ้มเลยสักกระต้อยหนึ่ง จริงๆมันก็ดีแหละแต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ถ้าจะให้ดีคนออกเป็นอะไรรู้ไหมเป็น PK แล้วก็ออก BKB ชูเวนเฮดนั่นแหละบิงไปกัดมันก่อนเพื่อเราก็ตีฟรีเอ้ยมีคนมา มีคน ชิบหาย เฮ้ยเดวลเลอร์ไม่ทำอะไรสักอย่างวะ โอ้ผมตีฟรีอยู่ปะเนี่ยตีฟรีอยู่โอ้ยตัดก็จะตายแล้วอ่ะ อ้าติดคลิป ชิบหายแล้ว เดวลเลอร์ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยช็อตตะเกีย ในขณะที่สเกลกำลังดันอยู่เพื่อเราก็จะตายแล้ว โดนปะได้อยู่จับได้อยู่ทั้งคู่เดินเอาเดินออกตายดิโอเคสวยตอนนี้ผมชิบหายแล้วล่ะโอ้ยได้โอ้ยมา โอ้โหแล้วอีกฝ่ายเจโนไซด์พาราไอ้สเกลได้ป้อมด้วยสวยโคตรช็อตนี้ ตะกี้ผมก็ยังไม่เข้าใจเลยเดวลเลอร์มันทำอะไรวะ เหมือนว่าจะเลงตรงนี้อยู่แล้วไม่ได้ดูข้างๆมั้ง แล้วจัดผมได้ใกล้ดูดใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าได้ป้อมกลางแล้วก็ได้ป้อมล่างไปด้วยได้20 วินาทีอ่ะ อาจจะ10 วิ Blacksmith แต่มันทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก Blacksmith อ่ะ เอาอยู่เอาอยู่ ได้ป้อมล่างกับได้ป้อมกลางว่ะหรือเปล่าได้แหละ เค
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เฮ้ยแต่นี่ใครวะเนี่ยคารามิตี้ สวยงาม ขึ้นมา500 บาททั้งทีม แย่ โหแล้วนี่ผม assist ไป14 ตัวแล้ววะ
ซ้ำแล้ว
เฮ้ย rune บนแทบไม่ได้เก็บ rune เลยฮะวันนี้เกมนี้ เคอยู่เฮ้ยถ้านี่มาผมมาได้ดูดเลือดใหญ่เลยนี่ผมจะเล่นสบายมากเลยนะเว้ย เพราะว่ามันต้องดูดเลือดใหญ่อะอันดับแรกคือถ้าผมโดนเปิดก่อนหนึ่งคือผมได้เลือดเยอะผมอาจจะไม่ตายได้สองคือถ้าผมไม่ตายแล้วผมสวนผมสามารถดูดเลือดเข้ามาบวกในจังหวะ วอใหญ่ๆต่อได้อีกรอบหนึ่ง โอเคตอนนี้ นี่ขาดอีก 1,100 บาทไม่ถึงหรอก900 บาทพอ เราก็จะได้ดูดเลือดใหญ่แล้วเย้ เอาอยู่เว้ยตอนนี้ผมไม่เท่าเทียมกับด็อกเตอร์แล้วนะเว้ยทำไงก็ได้ให้ผมไม่ยืนติดกับด็อกเตอร์ก่อน ไม่โดนด็อกเตอร์หรือโคนอสเปิดตัดอีกทีมันก็ตัด combo เหมือนกันนะ ถ้าด็อกเตอร์เข้า
เดี๋ยวล่างล่าง
โคนอสจะเข้าไม่ได้ แต่ถ้าโคนอสเข้าด็อกเตอร์ก็จะเข้าไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าด็อกเตอร์มันเข้ามาเก็บแล้วมันพุ่งออกแล้วโคนอสเข้าต่อแล้วด็อกเตอร์เข้าทีหลังอีกวอลหนึ่งมันก็
กลางมา
ตามนั้นแหละ ถ้าเขาจะทำเป็นระบบถึงขนาดนั้นแล้วก็นะยังไงโอ้ด็อกเตอร์ตายหนึ่งว่ะ เฮ้ยได้เนี่ยเฮ้ยมีคนชาร์จแต่ไม่โดนหรอก โหโดนคูณ2ไปจังหวะนี้ผมมาว่ะฆ่าคารามิตี้แป๊บเดียวตายเลยเนี่ยเฮ้ยข้างหลังก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็น ทำไงดีอ่ะเอ้ยเข้ามาแล้วจังหวะนี้ใจเย็นรอโคนอสเข้าก่อนรอโคนอสเข้าก่อนรอโคนอสเข้าก่อน เฮ้ยโอ้โหสวย สวย สวย ตายแน่นอนไม่น่ารอดเฮ้ยได้บาแหลกอะเนี่ย
ได้ ไปเลยไปเลยไปเลย
รีบไปเลยรีบไปเลย เรียกซื้อเกิดได้เนี่ย พีเคเบเฮมอสกับเดโวเลอร์ ผมว่าเอาอยู่อ่ะบาแลกได้อะเนี่ย รีบไปเลยรีบไปเลยทันทันทัน30 วิ ถ้ามันไม่มี5 วินะไม่น่าจะมีน่าจะกดไปกับสเกลเมื่อตะกี้หรือว่ามัน cooldown พอดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ถ้าไม่มีซื้อเกิดก็น่าจะแตก ได้บาแลกว่ะเอาเรื่องว่ะ ตะกี้ผมจะตัดสินใจพลาดไปหน่อยนึงแล้ว <laughs> นิดนึงวินาทีเดียวมั้งที่ผมไม่ได้เล็ง skill 2โซติสก่อน
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ด็อกเตอร์ระวังนะด็อกเตอร์จะเกิดแล้วรีบถอยเถอะบิงออกเลยได้
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ปูนได้อะไรเนี่ยใครทหาร
โอเค ด็อกเตอร์มาวะ
โอ้ยมันยิงแรงยังวะ
เฮ้ย ได้เนี่ย
อ้าวสวยดิอย่างเงี้ยสวยดิ
ทีคีมันไม่คีเลยว่ะโทษว่ะ
โอ้ไม่
เฮ้ยตายว่ะ
ไป3แล้วเหรอ
เฮ้ยอ๋อโดนชิงยังโดนชิงอยู่เฮ้ยด็อกเตอร์ตายเนี่ยเอาไงต่อ
อันนี้ลอกกลางไม่ดิเดี๋ยวกูลอยบนให้
กลางได้กลางได้มากลางเลยอ่ะแล้วมีกอนโหวตคอนซีสทั้งนั้นที่
เดี๋ยวกูลอยบนได้กูลอยบนได้
ทีมเขาได้เปรียบมาตลอดแค่วอลเดียวบาแลกเดียว เฮ้ยตัดออกแบ็กสมิธหลุดอยู่ด้วยนี่นะ ชิ้นต่อไปแน่นอนครับผมฟิงโบตอนนี้โคนอสมันน่าจะยังไม่มี ulti มั้งผมว่านะ หรือมีแล้วผมก็ตายง่ายๆละแต่ผมมีดูดเลือดใหญ่แล้วนี่ แล้วเพื่อนเราก็น่าจะช่วยคุกเข้ามาได้มั้งถึงแม้ว่าโคนอสมันจะเข้ามาก่อนก็เถอะ เพื่อนเรามีทั้งเดโวมีทั้งเอ้ยชิบหายตายปะวะ ตีป้อมดีกว่า จะชิ่งได้แรงกว่านะครับถ้าตีจากป้อมชิบหายแล้วออกไม่ทันอีก สวยแล้วข้างหลังเข้าเหรอ เฮ้ยด็อกเตอร์ซื้อเกิดเอาดิ แล้วที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเอาผมหาใครไม่เจอเลยตอนเนี้ย
ระวัง
เฮ้ยหาใครไม่เจอเลยวะเอ้ยโดนข้อบอแต่อาจจะรอดก็ได้นะใจเย็นใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติ โอ้โหดูดเลือดใหญ่ละขีมาอย่างนี้ไงนี่ไงคือความสามารถของดูดเลือดใหญ่ที่แท้จริง
ลงทุนขนาดนั้นเลย
ออกมาก็เพื่อการนี้แหละด็อกเตอร์มันซื้อเกิดมาปะวะหรือไง
ผมตี 2-3 ทีก็ตายแล้ว
ใช่ปะ ป้อมบนดีกว่า คีปมาพอดีเอ้ยแต่คีปตรงกลางก็มาพอดีวะ
ตรงกลางมาเลยเดี๋ยวผมเนียนบนเดี๋ยวผมเนียนบนเอง
โอเค เฮ้ยตะกี้ผมตกใจตรงที่ว่า ด็อกเตอร์มันซื้อเกิดมาหรือเปล่าวะไม่รู้ดิน่าจะซื้อแหละมั้งมันเพิ่งตายไปตะกี้แล้วประเด็นคือเห็นว่าดูดเลือดใหญ่พลิกชีวิตเว้ย แล้วชิบหายเนี่ยบน
โอ้โหแรงชิบหาย
เนาะน่าจะออกันดีๆน่าจะสบายกว่านี้ละ ช่างมันเถอะ วิงโบไม่นี่ก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิงโบเดี๋ยวผมเอาเกนจูโร่แต่เกนจูโร่มันแยกได้ไง ด็อกเตอร์มันซื้อเกิดมาตัวเดียวนะเกี้ยแล้วมันก็ตายไปแล้ว แล้วข้างบนไม่มีใครซื้อเกิดเลยที่นายไปตายกันนะ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยหรือคารามิตี้ซื้อวะแต่มันก็ตายเร็วนี่หว่า มาวะมาวะ แต่ตะกี้ต้องถือว่าผมดวงดีอะไรที่มันคีขึ้นมาพอดีประมาณ900มั้งเลือดผมก็เลยสนเด้งขึ้นมาสบายเลยจะตายอยู่แล้ว โอเค let's go อีกกี่บาทวะบิงโบประมาณทัก 2,000 ละมั้ง อันนี้ผมก็โหดมากนะ แล้วแบ็คสมิธหลุดยาวแล้วไม่มีการโหวตพอสด้วยจากอีกทีมหนึ่ง หรือผมจะไม่ต้องทำวิงโบดีจัด น่าจะได้วิงโบถ้าวิงโบผมจะตายยากขึ้นอีกนะเพราะว่า เดาว่าโคนอสไม่น่าจะมีชาวเวทเมด ในตอนนี้หรอกมั้ง เฮ้ยแต่หรือผมจะทำชาวเวทเมดก่อนดีอ่ะเพราะว่า คารามิตี้มันก็ขึ้นวิงโบมาด้วยอ่ะ คิดก่อนละกัน จะได้ตีแบบชิวๆแต่ว่าเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าผม
รอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยคารามิตี้เดี๋ยวผมช็อตเลยไหมล่ะ
ใช้ skill 2ใส่คารามิตี้แล้วตีตัวอื่นมันก็ตายชัวร์ๆป่ะวะ damage มันเข้าเพียวๆหรือเปล่าเอาป่ะ เรามาแล้ว
เอาดิ
ฆ่ามันก่อนอะ ไม่ได้แฮะเหมือนจะรู้หรือเปล่าหรือว่า sense เฮ้ยมาแล้ว เดวลเลอร์วิ่งไป hook มัน แต่ผมจะพึ่งเดวลเลอร์ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมาเอาว่ะเอาว่ะ อ๋อโคนอสตายก่อนนี่งานหยาบอะเนี่ยโอ้ยละครั้งตรงนี้ตายโอ้โหแล้วโดนจับคู่แต่ผมมี skill 2แล้วใช่ไหมแต่ได้อยู่แหละ เรียบร้อยโอ้โหมี Hex ไวมากใครวะเบเฮมอส Hex เป็นอะไรที่ฉลาดมากอ่ะคือมันจับก่อนได้เลยตัวนึงอ่ะมันไม่จำเป็นต้องออกเรียนตีในเกมอย่างเงี้ยโอ้แต่แบ็คสมิธก็ Hex ว่ะ ต้องระวังให้ดี ยังไงมาแล้ว skill 2ไปไม่ได้ช่วยโอ้แต่ Hex ทันโคตรเทพพระเจ้า บ้าไปแล้ว โอเคตายไม่น่ารอดลาก่อนสวยงามมาก พลิกมาได้เว้ย หลังจากที่ตึงมาทั้งเกมก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับ Hunter Tarot ก็ประมาณเนี้ยเอ้ยแต่ผมแทบไม่ได้สังเกต skill เลยผมสังเกตแต่ skill 2อ่ะแล้วมีคนด่าด้วย
เกาโหดครับเกาโหด
แล้วสเกลบอกสเกลโหดครับแต่เอาจริงๆนะ เขาก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะแล้วแต่ช่วงต้นเกมนี้ลำบากมากเลย
แดงโดนซ้ำแล้ว
เนี่ยมันก็ชิ่งเป็นอามาดิโลก็ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมมาได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง
ไปเล่นด้วยกันไหมสนุก
ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ bye จ้า bye จ้า bye ยูลาก่อนเราไม่เล่นกันนานหรอกสเกลเราจะไปนอนละตอนนี้ก็6 โมงเช้าละ <laughs> ง่วงนอน bye ครับ bye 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 bye.